เชิญมาฟังธรรม ให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่ 22 แล้วนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยสะสะทิสีวาจา ติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จึงได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อัญเชิญบาลีคาถาว่าหะทยสะสัทธิสีวาจา วาจาสะท้อนจิตใจ แปลว่าไม่พูดคนเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนเช่นไร เราพูดคนเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนเช่นไร ดีชั่วโง่ฉลาด ไม่พูดซะก็ไม่มีใครรู้ สมเด็จพระธีรญาณมุนี วัดเทพศิรินทร์องค์ปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่า ไม่พูดก็ดี เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราโง่ เพราะอะไรเพราะการพูดบางทีการแสดงความโง่ ถ้าพูดด้วยความสงสัย ซักถามไม่เป็นไร ถ้าพูดอวดรู้แล้วเราโง่ไม่ได้ อย่าพูดอวดโง่นะ เพราะฉะนั้นการพูดนั้น วาจามาสะท้อนจิตใจ แต่ได้กล่าวต่อท่านทั้งหลายครั้งที่แล้วว่า มันเป็นการสะท้อน ถึงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในตัวของเรา ความประพฤติของเรามันสะท้อนความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็หวังว่าไอ้คำพูดนี้จะหลุดออกจากปากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่จริงหรอกท่านบางทีเด็กๆเขาก็พูดดีนะ คุณธรรมเขาสูงกว่า เขาได้ธรรมวุฒิสูงกว่า เขาก็อาจจะพูดดีกับเราพูดดีกว่าเราก็ได้สะท้อนคำคำเดียว จะมาบอกว่า ไม่เป็นไร นึกว่ากรรมเก่าเดี๋ยวก็ดีเองลืมเสียบ้าง รูปธรรมนามธรรม แต่สิ่งเหล่านี้มันมักจะออกจากผู้ที่อะไรมีประสบการณ์สูง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จึงได้กล่าวถึง โอวาทอันเป็นคำกรอน ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูพจนโสพล นามเดิมท่านชื่อชื้นฉายาฉันโน ท่านอยู่วัดมหานภารามท่านเขียนเตือนเอาไว้ สองบทคำกลอนแต่มันคลุมชีวิตมนุษย์ สะท้อนให้เราสำรวจตรวจดูเรา ท่านเขียนว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีการุณ อย่างที่สองท่านบอกเป็นผู้ใหญ่ใจบุญพระคุณยิ่ง เป็นผู้ใหญ่สั่งสมเป็นคนใจบุญใจดีมีการุณ กับใจบุญทางศาสนาไม่เหมือนกัน พระคุณที่เราทำต่อศาสนานั้น เป็นพระคุณ ต่อศาสนาและเป็นสาธารณประโยชน์ด้วย ให้เข้าใจว่าพระคุณที่มีต่อศาสนานั้น ที่เราเป็นคนใจบุญนั้น มันจะเย็นอิ่มเอมใจ อิ่มเอมใจ แล้วจะมีอุปการะคุณต่อสาธารณชนมีอะไร ในพุทธศาสนาที่ไม่มีอุปการะคุณต่อสาธารณชนบ้างล่ะไม่มี โบสถ์ มันก็ของพระนะ คิดอีตอนสร้างโบสถ์สิ ใครเป็นคนได้ตังค์ ขนบธรรมเนียมศิลปวัฒนธรรมประเพณี นี่ ศิลปินแห่งชาติทองร่วงเอมโอดนะฮะ มือหนึ่งของประเทศไทยเพชรบุรีปูนปั้น ถึงแก่กรรมไปแล้ว ถามว่าถ้าไม่มีโบสถ์ให้ปั้นเขาจะไปปั้นอะไร แล้วมันไม่ใช่ปั้นอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ มันมีช่างปั้นช่างปั๊มนี่ท่าน มีช่างไม้ช่างสารพัดช่างไปหมด อุโบสถหลังหนึ่งมันสารพัดช่างนะแล้วงานสูง มันเป็นงานไม่ใช่ความสูงอย่างเดียวนะท่านเป็นงานระดับสูงเขาประกวดกัน ว่าใครมันหนึ่ง แต่เขาจะไม่ข่มขี่กันแล้วก็มีอะไรที่พระได้บ้าง เอาสร้างศาลา บำเพ็ญกุศล ถามว่าโยมที่เขาบริจาคจากคนใจบุญเนี่ยท่านสร้างพระคุณ ต่อศาสนาต่อสังคม จะไปเผากันกลางแจ้งหรือไง ที่วัดอะไรหน้านนทบุรีเจ้าหน้าอำเภอไทรใหญ่ใช่ไหมที่สร้างเมรุตอนเนี้ยสร้างเมรุแล้วล่ะ สงเคราะห์ศพ ก็ยังเป็นพระหนุ่มๆอยู่ บ้านสุดท้ายบ้านหลังสุดท้าย ตัวท่านไม่ได้ไปเผานั่นเมื่อไหร่เรา แล้วศพเนี่ยใครเขาไม่เอากันแล้วคนที่ว่ารัก คนรักเนี่ยไม่เอาศพนะท่านนะ เอาคนเป็นแต่เหม็นคนตาย พระเนี่ยรักจริง สัปเหร่อนะรักจริง ถึงได้บอกว่าพระที่ดูแลเมนสัปเหร่อที่ดูแลเมนให้มันเยอะๆให้รางวัลเยอะๆไปหยิบน้ำเลือดน้ำเหลืองนะฮะไปได้กลิ่นได้อะไรต่ออะไรนะมันโอ้โหรางวัลพิเศษไป เห็นคนชั้นนี้เป็นคนชั้นต่ำคุณทำไม่ได้ตั้งเขาไม่รังเกียจ เพื่อปอเต็กตงเต็กตึงอะไรให้รางวัลมันบ้างเอางานเสร็จแล้วเว้ยไปดูซิรอตายมาแล้วไปตามไอ้ชุดมันนั่นมาสิ ถามทำไม วันนี้ ป๋าเลี้ยงหน่อยฮะทำไม่ได้เพราะเธอวันนั้นป๋าตายโหงไปแล้ว ป๋าเลี้ยงหน่อยฮะมีป๋าคนไหนบ้างที่เลี้ยงท่านไม่มี รอดตายแล้วก็ลืมเขา ไอ้หนุ่มๆทั้งหลายเนี่ย หาตัวโปรเต็กตึงหรือร่วมกตัญญูหรืออะไร องค์กรกุศลให้มันเจอเถอะ ซ่าซ่ากันนัก ซ่าแล้วซุ่มซ่าม หายแล้วตามหาตัวเขาให้เจอ ขอบคุณเขาบ้างสิ รถราคาแพงๆพังไปทั้งคันน่ะ ก็เพราะไอ้ความเมาเหล้าเมาแล้วซ่าเมาแล้วบ้า เขาไปงัดออกมาเนี่ยเขาก็เสี่ยงการระเบิด เสร็จงานแล้วเนี่ยเคยขอบคุณเขาไหม เสียมารยาทไม่เคยเลย ขอสักงานท่าน ใครอยู่ในที่นี้ จัดงานมาขอบคุณเนี่ยมาอาตมาจะเทศได้ฟัง และท่านเล่าให้ฟังด้วยทำไมท่านรอดตายเพราะพวกนี้เราเลี้ยงมื้อดีๆมันสักมื้อหนึ่งแล้วแจกตังค์ไปที ไม่งั้นถ้าไม่มีโอกาสกลับมาชมสมบัติมาอยู่กับเมียมาอยู่กับลูกมาอยู่กับสมบัติหรอก พอรอดตายโอ้โหพระทายแม่นพระทายแม่นเป็นบ้าเลย โอ้โหต้องไปสร้างพระไอ้คนที่ช่วยนั่นแหละ หมอที่ช่วยนั่นแหละ เนี่ยอาตมาก็จะไปทำโรงพยาบาลอำเภอเสนาอีก10 กว่าล้าน ที่คุณศรีชัยกับคุณ กาญจนาเหล่ารัตนาบริษัทโพลิเน็ตเขาบวชแล้ว ท่านเจ้าคุณได้กำไร กำไรก็ดีแล้วเนี่ย เอาท่านเจ้าคุณลดน้ำมนต์ให้ผมอ่ะ ผมแหมความสามารถกับน้ำมนต์มันก็ถ้าเชื่ออย่างนั้นก็เอา มีเงิน10 กว่าล้านทำอะไร ก็เลยโทรไปโรงพยาบาลที่อำเภอเสนา ผู้อำนวยการเป็นผู้หญิงบอกท่าน หมอถูกส่งมาเยอะ แต่เราไม่มี อาคารพักให้หมอกับเภสัชกรเลยนะ ไม่มีเลย เราต้องอาศัยห้องพิเศษคนไข้เนี่ยเป็นที่พักหมอบอกเอ้า ห้องพิเศษอาตมาเคยไปทำให้นี่ มันก็มีแอร์พิเศษอยู่เครื่องเดียวเท่านั้นนะเก่าๆสุขภัณฑ์ล่ะ อาจจะสร้างใหม่ก็อีก3 ปีไม่มีที่พักบอกอย่างนี้ปรับห้องนี้ไปเลย ห้องที่หมอพักนี่แหละ ปรับให้ดีไปเลยหาสุขภัณฑ์มา ไปประเมินมาดูซิ แล้วเครื่องคัดกรองมะเร็งปากมดลูกยังไง และเครื่องประกอบยังไงเอามันอยู่ในประมาณ11 10ไม่เกิน12นะ แล้วก็บอกจะชวนอะไร ธนาคารการลงทุนBOI มาช่วย ก็ใจบุญก็พระคุณยิ่งนึกติดชื่อไว้สิ ไว้ชื่อคนบ้างเราตายเพราะคนพวกนี้ เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ ทำเพื่อพวกเราทางนั้น เป็นผู้ใหญ่แบบคนไทยด้วยนะ ว่าเจ้าของบริษัทอะไรพัดลมแอร์ไหมฮะบริจาคเท่าไหร่อ่ะ เลข8นะ80หรือ800 ล้านอ่ะ800 ล้านใช่ไหมอ๋อโยมปะโถโยมอาตมา ไม่รู้จักโยมหรอก แล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วยแต่เฉพาะคุณ เป็นสาธารณประโยชน์ต่อวงการแพทย์ โยมผู้หญิงโยมผู้ชายลูกๆเต้าๆนะฮะพนักงานควรจะอนุโมทนา แต่ที่อื่นก็ไปเอาอย่างนี้ไม่ได้นะ ท่านต้องคิดอะไรเขาต้องคิดอะไรของเขาแต่ก็มีคนที่บริจาคมากกว่า คนนี้ ในองค์กรอื่นๆซึ่งเขาปิดชื่อไว้แล้วก็หลายๆครั้ง แต่มันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นผู้ใหญ่ใจบุญ เพราะคนยิ่งเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอย่างน้ำปิง ผู้ใหญ่ใจกว้างมานั่งยิ้มยิ้มเอาเดือดร้อนอะไรมาเล่า น้ำมันจะตักกินก็ได้จะอาบก็ได้ท่านจะไปรดพืชพันธุ์อะไรก็ได้ น้ำปิงวังยมน่านอ่ะหลวงพ่อท่านเว้นไว้คำทำไมน้ำปิงล่ะบอกปิงวังยมน่าน กระแสก็กระแสมารวมกันแล้วเป็นเจ้าพระยา มันกว้างขวางอย่างน้ำปิง เป็นผู้ใหญ่ใจจริงยิ่งดีใจเป็นผู้ใหญ่คบกับใครก็ใจจริงเขาว่า ใจจริงเฉพาะคนที่จริงใจนะ อย่าเลาะแหละจะยากดีมีจนทำตนเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ ไม่ใช่ว่าโอ้โห จนแล้วเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ไม่จริงท่าน บางทีรวยก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ มันอยู่ที่การปลูกฝังคุณธรรม ธรรมวุฒิมันจะเจริญขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะ กิตติคุณมันล่ำลือไปเรื่อยๆ ไม่อยู่กับที่แล้วท่านกิตติคุณมันล่ำลือไปเรื่อยๆ ให้มันจริงใจสักอย่างเถอะคบกับคนนะ ปัจจุบันนี้มันไม่จริงใจสิ มันหลอกแหลกร้อนหลอก ฮะ เหมือนลิงอะท่าน มันจะซนแล้วนะฮะยัง จิตใจพูดจามันลิงกับกรอบ เพลงก็เปรียบเทียบ อาตมาเป็นเด็กๆเรียนอยู่ <coughs> ป.3 และป.4 เขาก็ให้เรียนโอ้คลองขวางนาง แดนแสนโสทก ดูบนบกล้วนแต่ลิงแสม เลียบตะลิงวิ่งตามชาวเรือแพทำล้อแหลหลอนหลอกตะคอกคน คำโบราณเขาว่าถูกทุกสิ่งเขาว่าลิงจองหองมันพองขนทำลุกลิกลุกลานพาลุกลนเขาด่าคนว่าลิงเลิงลำพอง อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็ดูสิฮะเป็นผู้ใหญ่ใจจริงยิ่งดีใจจริงใจกับคนบ้าง มันจะได้ลือกับคนนั้นจริงใจคนจริง คนละการุณก็พึ่งพาอาศัยได้ แต่คนใจบุญเอานี่เป็นคนจริงอีก คนจริงวาจามันก็จริงนะท่าน ทำก็จริงมันจริงสามชั้นไงหนึ่ง สัจจะอธิษฐานตั้งใจจริง นี่ก็ได้คนจริง ไม่มีโค่น ร่างกายมันเหมือนต้นไม้เนี่ยท่านมันโค่นลงไปได้ แต่สัจจะอธิษฐานมันไม่มีโค่นล้ม ถึงตายไปหลายภพหลายชาติแล้วสัจจะอธิษฐานมันยังอยู่เอาจนได้แหละ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์มหาบุรุษโลกทั้งหลายเนี่ย ถ้ามีญาณวิเศษไปดูเถอะ ท่านตั้งใจข้ามภพข้ามชาติ แม้แต่ตกต่ำบ้างขึ้นสูงบ้างราบเรียบบ้าง สุดท้ายเลย จริงท่าน สิ่งที่อยากจะทำไว้น่ะพยายามสะสมมา ทั้งด้านบุญกุศลได้กำลัง ได้ความตั้งใจเห็นอะไรมาสะท้อนไง มาสะท้อนอธิฐานธรรม ท่านเห็นอะไรเนี่ยท่านสะท้อนเคยสะท้อนไหมสะท้อน อาตมาเอาจากวัดสุทัศน์ไป พอถึง สะพาน พุทธกันแล้วกัน ก็พนมมือไหว้สะท้อนอะไรท่าน กรุงเทพมหานครนี้ พระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ก่อตั้งขึ้นมา ตามหลักภูมิศาสตร์ ให้คนได้มาทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง รวบรวมคนที่มีความรู้มา ถือว่าเป็นยอดเป็นรัชกาลที่หนึ่ง อาโคมัสมิโลกศะขอพระเจ้ามีปัญญาเลิศเหมือนท่าน เชโทมัสมิโลกศะขอข้าพเจ้ามีใจกว้างขวางเหมือนท่าน เศโทมัสมิโลกศะขอให้ข้าพเจ้ามีความบริสุทธิ์ใจในการทำงาน และขอให้ทำงานแล้วก็สำเร็จตามสถานภาพของตัวเอง สะท้อนและประวัติบางตอนมันก็เกิดขึ้น ถ้าไม่เห็นไม่ได้นึกถึงแล้วมันได้สะท้อนหรอก ผ่านสะพานพุทธยกมือไหว้กันบ้าง ว่างๆก็เอาพวงมาลัยไปไหว้กันบ้างทำมาหากินกันเจริญแล้วมีใครไปไหว้บ้างอะ นี่มีต้นตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งนะทางข้างสะพานพุทธนะ เป็นต้นตะเคียนรัชกาลที่หนึ่งบอกให้เลย ผู้อำนวยการเขตพระนครคนนี้คนปัจจุบันเนี่ย เขาไปเจอเข้ามีคนทิ้ง เขาเลยทำแท่น บอก เราต้องการต้นตะเคียนเนี่ย ตะเคียนรัชกาลที่หนึ่งนะสมัย สร้างบ้านสร้างเมืองที่จะเอามาขนมาแล้ว ขัดอยู่ใต้ดินนะท่านทำเป็นอะไรทำเป็นฐานวังฐานวัดเนี่ย ไปดูเขาต้นนั้นอ่ะ มนุษย์เจ้าหน้าที่ไปดูได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาเพิ่งทำ ก็ไปดูสิท่าน แต่อย่าลืมไหว้รัชกาลที่หนึ่ง เห็นแล้วมันสะท้อนใช่ไหมท่าน ผ่านพระบรมราชานุสาวรีย์ พระเจ้าตากไม่ใช่ไปรบกันทางการเมืองโอ้โห โอ้อยากจะนั่งแท่นกับรัชกาลที่หนึ่ง อย่าใจชัยชนะนะฮะโน่นไปว่าพระเจ้าตากกันเอาพระเจ้าตากไปสาปแช่งคนอื่น เอาท้าวสุรนารี ไปสาปแช่งคนอื่นสาปแช่งทำไมล่ะ เขาห้าม วัดพระศรีรัตนศาสดารามท่านเห็นปืนใหญ่ไหมฮะ สมัยเดิมเนี่ยปืนใหญ่มันหันไปทางกำแพงวัดนะ ปืนใหญ่เนี่ยหันไปทางวัดพระแก้วนะนี่จะเล่าความหลังให้ฟัง แล้วก็ที่กำแพง พระบรมราชวัง เรียกพระบรมราชวังใช่ไหมท่าน ก็มีปืนออกมาตามช่อง อันนี้ป้องกันศัตรู เขาให้อาตมาไปบรรยายเรื่อง อะไรท่าน เรื่องไม่ให้ทหารเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสมัยนั้นยาบ้าเยอะเรื่องยาบ้า อาตมานะเดินดูหลายรอบแล้ว เดินไปเรียนหนังสือจังหวัดสุทัศน์ไปวัดมหาธาตุ ขากลับมาก็ต้องเจออีกเป็นยืนมองพอเถอะไม่รู้เคล็ดเลย ปืนเขามีไว้ป้องกันบ้านเมืองพระราชวัง ใครมันตั้งเอาปืนไปเล็งราชวังเล็งวัดเบงพระแก้ว ก็เลยบอกท่านปลัดกระทรวงกลาโหมสมัยนั้น บอกท่าน เคลื่อนย้ายปืนเสียหันปากกระบอกไปทางเหนือใต้ และปกติแล้วปืนเขาไม่มาตั้งโชว์กันอย่างนี้นะเขาถือว่าเป็นวัตถุโบราณ คนจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์และให้แสดงให้ดูและประวัติปืนจะต้องมี ถ้ามาตั้งอย่างนี้นะฮะใครเขาจะไปดูล่ะ แดดออกมาก็ร้อนจี มือแตะปืนเข้าไปนะ แล้วนับวันก็จะเสื่อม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 ลงไป ไปดูต่างประเทศสิฮะ ไอ้กรุงบาบิโลนนะท่าน อย่าไปอยู่ที่เยอรมันอีกเท่าไหร่อ่ะอาตมาไปนะ ที่เพลงของเราบาบิโลนนะที่มันโดนน้ำอะไรท่วมหมดอ่ะ เพราะเขาขุดได้นะฮะเขาย้ายไปนู่นแล้วเขาพยายามจะตั้ง เดินทั้งวันยังไม่หมดเลยท่านคนไทยเรามาตั้งนี่ บอกท่านปลัดกระทรวงกลาโหมณสมัยนั้นว่าท่านต้องย้ายปืนเพราะปืนบาง กระบอกเป็นปฏิปักษ์ ปืนนี่มันก็เป็นปฏิปักษ์ทั้งนั้นแหละ แล้วเรื่องอะไรเอาปืนมาเป็นปฏิปักษ์ต่ออะไรต่อราชบัลลังก์ เพราะอย่าลืมว่าพระบรมราชวังนั้นเป็นราชบัลลังก์นะ เป็นเรื่องพระมหากษัตริย์ไทย ถึงจะทรงใช้ปืนนั้นและบางปืนนั้น บางกระบอกเป็นปืนที่สังหารคนไทย หันปากกระบอกท่าน ก็แค่หมุนปากกระบอกออกซะก็จบไป ท่านก็ดีนะท่านชื่ออะไรอาตมาจำไม่ได้ ท่านเป็นหันปากกระบอกไปเลย แต่ ไปดูเรื่องป้อมปืนนาวาโลนสิท่าน ฮะ ไปดูเรื่องป้อมปืนนาวาโลนนู่นพระโถฝรั่งเขาขาย เขาฉายหนังขายไม่ต้องเยอะแยะแล้ว ใช่ไหม เขาขายมาเยอะแยะแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขาย อันนี้เราไม่มีแนวคิด เราบอกเรือไปจอดให้มันผุทำไม เรือที่ราชนาวีทุกลำเนี่ยทำไมไม่ให้เด็กมันไปศึกษาภายในล่ะท่าน ให้เขาไปศึกษาภายใน แล้วก็ว่ามีอะไรต่ออะไรบ้าง นี่ตานะไอ้อะไรไอ้กรดเกลือมันกินกินกินไปแล้วก็ซ่อม ให้เด็กมาศึกษาที่ท่าน เก็บตังค์ก็ได้ ขายของก็ได้ท่าน ทำเรือจำลองมาก็ได้ แค่เรือไม้เขายังถือว่าเป็นมงคลเลย เรือแต่ละลำนั้นน่ะใครนั่งอ่ะ บางทีเห็นอะไรมันต้องสะท้อน อย่าเอาอาวุธไปไหว้ ไม่ได้หรอกท่าน แล้วอาวุธเล่มนั้นก็ไม่ใช่เล่มที่ พระองค์ท่านใช้ ไปพยายามพิชัยดาบหักแหมมีการ นะอย่าทำนะ ไอ้มนุษย์คนไหนทำไปแล้วก็ช่างมันเถอะไอ้มนุษย์คนต่อไปอย่าไปทำ พระพุทธเจ้าจะเป็นพญาพิชัยดาบหักมาปราบปรามเสี้ยนหนามของแผ่นดินอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เลิกเถอะ ต้องทำได้เหล็กน้ำพี ท่านคิดดูสิ คนไทยก็ถือไหมท่าน ที่ตัดเล็บเนี่ย ให้มีดเขาต้องให้อะไร ให้ตังบาทหนึ่งใช่ไหมท่าน ให้สิ่งที่มีคมเป็นอาวุธเขาต้องให้ตังบาทหนึ่ง อาตมาก็สงสัยทำไมเขาต้องให้ตังบาทหนึ่ง เพราะอะไร ตอนที่ เรือรบลงลำสุดท้าย ที่สมเด็จพระพันปีหลวงอะ เสด็จไปกับพระเจ้าอยู่หัว เรือนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ผู้หญิงตัดเชือก แล้วก็ถวาย ขวานมาสำหรับตัดเชือกพระองค์ก็พระราชทาน พระราชทรัพย์ ต่อมาก็สงสัยมานานเนี่ยที่ตะโลตะเล็บ เขาบอกถ้าให้ของมีคมต้องให้บาทหนึ่งโอ้ เคล็ดมันอยู่นี่คุณซื้อฉันแล้วนะ ต่อไปคุณใช้ไม่เป็นมันบาดมือคุณบาดมือลูกคุณไม่ใช่เป็นความผิดของฉันเราซื้อขายกันด้วยราคาที่ถูก ยกเว้นไม่โกนพระเท่านั้นเองที่เขา ไม่เรียกเก็บตังค์อ่ะ ยกเว้นไม่โกนพระที่เขาใส่มาในบาตรอ่ะ มีโกนพระเดี๋ยวนี้ก็ ใช้ปัตตาเลี่ยนซะบ้างก็ได้ท่าน ปัตตาเลี่ยนนี่มันก็คือมีโกนหลายๆประมาณสัก 60-70 อันน่ะเอามาเรียงตัวกันท่าน เพราะท่านอยู่กลางป่ากลางเขาชาร์จกับอะไรแบตเตอรี่สมัยใหม่เนี่ยปืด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 มันจะไม่บาดศีรษะ เดี๋ยวเรื่องถวายของแบบฉลาดนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสะท้อนสิท่านปฏิรูปที่ออกสะท้อนอะไรสะท้อนอะไรสะท้อนอะไร คนเรามันต้องมีสะท้อน ว่าให้มันได้ก้าวราชการ เจอพุทธรูปก็สะท้อนอะไร แต่ละปางสะท้อนอะไรนึกถึงบ้างสิท่าน นี่ฉันจะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยสะท้อนเลย เพราะฉะนั้น หันมาดูฮะ เป็นผู้ใหญ่ใจจริงนี่จะเป็นผู้ใหญ่ใจหนักหลักชนะ เป็นผู้ใหญ่ต้องใจหนักหนัก ฟังล่างฟังบนชนในสมองตรองด้วยปัญญากล้าตัดสินใจนะ เดี๋ยวก่อน หนักหนักไว้ เขาเรียกพกหินอย่าพกนุ่น เขาว่าใจหนักคือฟังร่าง บางทีไอ้ล่างนะมันมาก่อน ฟังบนบ้าง อย่าเพิ่งเชื่อซะเลยหรือบางทีไอ้บนมาก่อนฟังล่างด้วย แล้วหาเวลา ถ้าชวนะปัญญาดีมีประสบการณ์สูงมันก็ตัดสินใจได้เร็ว ชนในสมอง ตรองด้วยปัญญากล้าตัดสินใจ เห็นสิ่งหนึ่งมันต้องสะท้อนสิ่งหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่ใจหนักชนะเป็นผู้ใหญ่ใจพระประเสริฐใหญ่ สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆประเสริฐ ใจเพชร ก็ดีท่านใจพระยิ่งดีใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ใจเย็นยิ่งเห็นใจ ผู้ใหญ่ใจเย็นๆดูรูปบางศพนี่แม้ ดูหน้าคนบางคนอยากเข้าไปรู้จักนะท่านนะ ดูรูปงานศพบางรูปเนี่ยอาตมาเทศเรื่องนี้พอเห็นรูปปุ๊บไปรู้จักกันเทศเรื่องนี้กันแล้วกันเอาประวัติมานั่นแล้วก็สอนคน เป็นผู้ใหญ่ใจใสยิ่งใหญ่เอ่ยเป็นผู้ใหญ่เข้าใจใสไว้ อย่าเก็บนะฮะความอาฆาตอย่าให้มีราคะ โลภะโทสะโมหะและอย่ามีนิวรณ์เป็นตะกอนใจ รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวี ให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธาทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสาร ให้ทุกท่านได้ยนต์มรรคผลนิพพาน มีสุขสำราญทุกท่านเถิดอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะวาจาและความประพฤติเป็นเครื่องสะท้อนจิตใจถึงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเรา หากเราปฏิบัติตนได้ดังโอวาทที่ท่านเจ้าคุณได้บรรยายธรรมในวันนี้ เราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้นะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะดิฉันสิริสวภาเอกอิมสินรวมทั้งทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ